ค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับรถเก๋งบ้านๆ ราคาตัดสด มีเล่มมีเอกสารให้พร้อมค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ Suzuki Swift 1.2 GL Hatchback ปี สองพันสิบห้า ออโต้ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ มีปุ่ม Start ค่ะ เบาะผ้านะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พับเก็บไฟฟ้าได้ มี Air bag สอง ใบ มี ABS วิทยุ CD มีพร้อมค่ะ พวงมาลัยเพาเวอร์ กุญแจรีโมท เก๋ง ห้า ประตูนะคะ คันเล็กๆ ขับขี่สบายค่ะ ราคาตัดเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครแถวกาญจนาภิเษก มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยค่ะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรคุยกันโดยตรง นัดหมายไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ได้ทดลองขับ ตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนนะคะ ประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ